สวัสดีครับผมวันนี้ Thaitruck Bodycar and service นะครับผมจะพาทุกคนมาดูโฟตอนตัว Flex นะครับผมตัวนี้สเปคของลูกค้าเป็นตู้สองบานนะเป็นตู้สองบานพ่นสีดำทั้งหัวแล้วก็ตัวตู้นะฮะ ให้ดูรอบๆก่อนว่าเป็นยังไง การมอไซค์นี่เราทำเป็นการมอไซค์แบบขนส่งปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมแล้วก็ทุกอย่าง นะฮะทั้งด้านขา รับรองว่าตรวจผ่านแน่นอนอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องสีนะครับผมตัวนี้ลูกค้าเขาเลือกเป็นสีดำ ทั้งหัวทั้งตัวตู้เลย เราเลยพยายามทำให้ความมัน match มากขึ้นโดยการเพิ่มสีแดงเข้าไปนะครับผมมัน match มากขึ้นโดยการเพิ่มสีแดงเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูภายในก่อนดีกว่า อันนี้คือภายในของ เรานะครับผม ตัวพื้น เป็นพื้นเหล็กธรรมดาพื้นเรียบนะฮะด้านข้างซ้ายขวานะครับผม เป็นซิงค์นะฮะ เป็นซิงค์แล้วก็ด้านบนแล้วก็ด้านหน้าปกด้านหน้าตัวตู้นะครับผมตัวนี้เราเป็นเหล็กพับรอนอย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นสเปคใหม่ถ้าเป็นสเปคก่อนๆจะเป็นอาอลูมิเนียมจะเป็นซิงค์ภายในอย่างนี้เวลาเจอสินค้ากระแทกเงี้ยฉีกขาดได้ง่ายมากแล้วก็เวลาภายนอกหลังคาอย่างเงี้ยเวลาเราเข้าซอกเข้าซอยอย่างเงี้ยเจอพวกอ่าพวกสายไฟพวกกิ่งไม้อย่างเงี้ยอายุการใช้งานน้อยมากอันนี้เป็นเหล็กแน่นอนขึ้นชื่อว่าเหล็ก อายุการใช้งานมากกว่าแน่นอนนะครับผมแล้วก็ด้านข้างนอกนะฮะ อ๋อไฟตัวตู้มีสองดวงนะภายใน ไฟตัวตู้เราให้สองดวง control จาก ห้องหัวเก๋ง มีสวิตช์ดึงได้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูภายนอก ภายนอกตัวนี้ฮะ ภายนอกข้างด้านข้างซ้ายขวาด้านท้ายนะครับผมของเราเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมนะแล้วก็ด้านท้ายมีประตูสองบานประตูสองบานเราใส่ขอบยางให้เป็นยาง พี วี ซี นะครับผมสีเทา บานพับเราให้ข้างละสามตัวนะครับผม ระบบไฟนะฮะลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นระบบไฟธรรมดาหรืออยากได้เป็นระบบไฟแบบ แอล อี ดี นะฮะอันนี้ด้านข้างนะฮะเป็นระบบไฟ แอล อี ดี หมดเลย ย้ำหน้านี้คือโฟตอนนะครับโฟตอน เป็นระบบไฟ แอล อี ดี เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก่อน สเต็ปไฟมันจะสวยกว่าพวก ไฟธรรมดา นี่คือระบบไฟตัวตู้เป็น แอล อี ดี นี่คือ แอล อี ดี นะ สวยงามมาก ช่องเก็บแบตครับเราใส่ตัวล็อกแบตไว้ให้ด้วยนะฮะ ลูกค้าสามารถซื้อกุญแจมาคล้องได้เลยนะครับผม หัวเก๋ง อันนี้โฟตอนเขาจะมีหมวกมาให้อยู่แล้ว นะฮะอันนี้คือหมวกจากโรงงานเลยหมวกของตัวรถจากโรงงานเราใส่ไฟสปอยเลอร์สีเขียวไว้ให้ด้านบน ตามกฎขนส่งเลยนะฮะ ถ้าลูกค้าต่อกับเรานี่คือสามารถ นำไปใช้ได้เลยเอาง่ายๆก็คืออย่างนี้รถออกจากอู่ปุ๊บ ลูกค้าได้ป้ายทะเบียนเรียบร้อยสามารถใช้ได้ใช้งานได้เลยครับตัวนี้ลูกค้าท่านใดนะฮะอยากต่อตัวถังนะฮะเป็นตัวถังคันแรกของลูกค้าเนี่ยครับสามารถเข้ามาสอบถามเราได้นะครับผมเรายินดีให้คำปรึกษาเต็มที่ครับ